กับสวัสดีค่ะแม่เอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมานี่กะได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับแม่เอเนาะค่ะ ว่าแม่เอนี่สิฝันจังใดเนาะค่ะ เป็นไปเป็นมาแนวใดกะขอให้แม่เอนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
เว้าเลยนะคะเนาะ
ค่ะเว้าเลยค่ะ
ค่ะเว้าเลยค่ะ
ก็คือแม่เอฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
ความฝันนี่ก็คือตัดมาเลย ตัดมาตอนที่ เห็นคนขวัดไข่เนาะ เห็นไข่อยู่ประมาณ3ฟอง
ค่ะ
อีกฟองหนึ่งจะแตก ตอนนั้นแม่เอก็เลยเว้าขึ้นมาว่าไข่อีหยังเนาะแม่เอว่าแม่นไข่เป็ดบ่ ก็เลยว่ามีอีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยว่าไข่หยังมันอยู่ในใต้ดินเนาะ ดินมันถมอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมาว่าแม่นไข่งูบ่น้อ บัดที่ขวดไปมันอยู่ในขี้ดิน เห็นสามฟอง อีกฟองหนึ่งแตกแล้ว งูเพิ่นเลื้อยมาบัดนี้
ค่ะ
มีงูจงอางเลื้อยมา อีกผู้หนึ่งเพิ่นแขนเพิ่น งูเพิ่นไปกัดแขนมันอีกข้างหนึ่งแม่
ผู้ควัดไข่บ่คะ
บ่ค่ะ อยู่ตอนนั้นจะมีสามคน บ่
ผู้บ่ได้ควัดถูกกัด
แม่นค่ะ
ค่ะ
เห็นแต่แขนถือกัดก็เลยว่าอุ้ยนั่นละบอกแล้วว่าจะไปอันขวดไข่งูตัวนั้นแม่เอกก็เลยว่า แต่เพิ่นก็บ่ได้กัดแม่เอดอกเพิ่นกัดอีกคนหนึ่งแต่ว่าผู้ขวดนั้นบ่ถือกัด
ค่ะ
ตอนนั้นอยู่สามคนเนาะ งูเพิ่นก็เลยเลื้อยไป เลื้อยหนีไป แต่ว่าไข่นี่ก็ยังอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
ก็บ่มีหยังอะค่ะก็ฝันส่ำนี้เลยค่ะ
อืม
ก็สงสัยเพิ่นสิหวงไข่เพิ่นเนาะ
แม่นก็คือสิเป็นแบบเพิ่นไข่เพิ่นอันไข่ไว้เฮาก็ไปพ้อจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยสิหวงไข่เพิ่นจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไข่งูนี่อยู่ไสคะอยู่ป่าหรืออยู่บ้าน
อยู่ในป่าค่ะ
อยู่ในป่า
ตอนนั้นน่ะแม่นอยู่สถานที่น่ะจะอยู่ในป่า
ค่ะ
แต่ว่าจักไปเฮ็ดหยังอยู่ในป่าพากันได้ไปพ้อไปขวัดไข่งูน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ไปควัดไข่งูนี่ไปนำกันสามคน มีผู้หญิงจักคนผู้ชายจักคน
ผู้หญิงแม่เอจะเป็นคนเดียวค่ะ ตอนเสียงเว้านั่นได้ยินเสียงเว้าสองคนจะเป็นเสียงผู้ชายค่ะ เสียงผู้ชายเว้าทั้งสอง แต่ว่าแม่เอเป็นผู้หญิงคนเดียว
ในความฝันนั้นเห็นเป็นคนเป็นโตเป็นตนบ่ผู้ชายสองคน
บ่ค่ะบ่เห็นหน้ามีแต่เสียง
เสียงทั้งสองคนเลยแม่นบ่
เสียง แม่นค่ะ เสียงผู้ชายสองคน แล้วก็เห็นแต่ส่วนแขน ที่ว่างูกัด แต่บ่เห็นหน้าตามีแต่เสียงเว้ากับเสียงแม่เอนี่ล่ะ
บ่เห็นโตนำ
ขวด
บ่ค่ะ
ขวดนี่ก็บ่เห็นโต
บ่ค่ะ เห็นแต่มือความรู้สึกว่าเอามือน่ะขวด
อืม
แม่นแต่ว่าไข่งูนั่นเห็นชัดค่ะ ไข่สีขาวฟองบักใหญ่หนึ่ง
อืม
จนว่าไข่เป็ดเนาะ
แม่นไข่ใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่
แต่ปกติแล้วไข่เป็ดมันก็บ่ได้อยู่ในดินเนาะค่ะ
จาก แม่นค่ะ ก็เลยว่าเอ้าไข่อิหยังแบบดินถมอะนะเพิ่นก็ขวดออกขวดออกก็เลยเห็นเป็นไข่เป็นหน่วยเต็มๆก็เลยว่าบ่แม่นเด้อบ่แม่นไข่เป็ดเด้อนี่สิเป็นไข่งูบ่จักแม่เอก็เลยได้ท้วงขึ้นอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
จากหั้นก็เลยเห็นงูเลื้อยมาแต่ว่าลักษณะงูนั่นบ่ยาวเดะค่ะโตใหญ่อยู่แต่ว่าโตสั้นๆหางเพิ่นสั้นๆ
อืม พึ่งข้อบ่
เห็นแต่ตอนอันพึ่งข้ออันกัด
โอ
เห็นแต่กัดแขนแค่นั้นก็เห็นผาเพิ่นเลื่อยไป
้
แต่ว่าหางสั่น
อื
มันก็แปลกอยู่งูแบบงูจงอางแต่ว่าหางสั่น
ม ค่ะ
นี่ล่ะลักษณะ
สีไหน
สีก็เป็นสีออก เนื้อๆเป็นสีออก
สีครีมๆนี่บ่
แม่นค่ะเนื้อๆธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่รู้ว่างูเป็นงูจงอางเพิ่นหวงไข่เพิ่นเนี่ยนะค่ะ
อืม ปรากฏว่าไข่นี่มีจักหน่วยแม่เอ
จำได้เลยค่ะสามหน่วยหน่วยที่แตกก็คือหน่วยที่สี่
อื
แม่น
ม
ขวด
แตกสี่ โอ้แตกหนึ่ง
แตกหน่วยหนึ่ง
แตกหน่วยหนึ่งค่ะตอน
เหลือ
แตก
ขวด
สาม
น่ะแตกหน่วยหนึ่งเพราะว่าเห็นน่ะสามหน่วยยังบ่ทันแตกยังเป็นลักษณะแบบกลมแบบธรรมดาเลย
ค่ะ
กลมงามสีขาวธรรมดาเฮานี่ล่ะ
บ่แม่นสิ31ซะบ่ล่ะ
มีสี่แตกหนึ่ง
จังว่า
4 8 1
แต่ว่า
บัดนี้ ผู้ที่ถูกกัดเห็นแต่แขนถูกกัดนั่นมีเลือดมีหยังออกบ่คะ
บ่ค่ะบ่เห็นเลือดเลยค่ะบ่เห็นเลือด
หักเข็นปากงูพร้อมบ่
แม่นเห็นตอนอ้าปากกัด
ค่ะ
แม่นแต่ว่าบ่เห็นเลือดบ่เห็นหยังก็มีแต่ร้อง
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นกัดแล้วเพิ่นก็เลื่อยหนี้เอาไข่ทิ่มไว้นี่
แม่น แม่นค่ะ
โอ้เพิ่น
กัดแล้วเพิ่นก็เลื้อยไปเลยบัดทีนี้ไข่เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่า
ค่ะ ค่ะ
จังว่าอัน สิเป็นเลขบ่จักจังว่าแม่เอว่าเนาะ จังว่ามาเว้าความฝันสู่ฟังเนาะ
คิดว่าเนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็คือคันตีเป็นเลขคือความมักของแม่เอก็คือไข่คือสิเป็นศูนย์บ่จักแม่เอว่าเนาะ
ค่ะ
ไข่ศูนย์
แม่น
ศูนย์หยังแม่เอ
จังว่าอันคันงูนี่เพิ่นว่างูใหญ่คันงูจงอางก็สิประมาณงูใหญ่ก็สิบ่เก่าบ่เก่าก็หกเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่เอความคิดเนาะแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมากนั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
9060จั่งซี้เนาะ
ประมาณนี้ล่ะค่ะ
คันสามโตก็906 960เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ บาดนี้แม่เออายุเท่าใดแม่เอตอน
แม่เอจะประมาณ43ค่ะ
อืมค่ะ
43 ปี
ภาพเหตุการณ์ตอนที่ไปเห็นงูนั่นแม่เอเห็นอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่หรืออยู่ในป่า
สถานการณ์ตอนนั้นน่าจะอยู่ในป่าเห็นแต่รอบข้างมันเป็นป่าแต่ว่าบ่แม่นนาบ่แม่นทุ่งนา
อืม ค่ะ บ่แม่นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
แม่นจะเป็นป่าข้างๆจะเป็นรอบป่าแต่ว่า
ค่ะ
ภาพเห็นน่ะมันเห็นแค่สามคนเสียงผู้ชายสองคนนะค่ะ
เห็นก็บ่ได้เห็นโตดอกแต่ว่าเป็นเสียง
บ่ แม่นค่ะเป็นเสียง
มือตอนที่เอาขวดนั่นก็บ่เห็นโตคนเห็นแต่มือนี่ล่ะ
แม่นค่ะ
อื
เห็นแต่มือเพิ่นขวดก็เจ้าของก็ยังได้ท้วงว่าอย่าไปอันขอดไข่เพิ่นจังซี้นะว่าบ่แม่นไข่เป็ดดอกก็สิอันดินถมประมาณนี้น่าจะเป็นไข่งูแม่เอก็ได้ท้วงอยู่
ม ค่ะ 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 บาดนี้ในตอนภาพเหตุการณ์ที่ผู้ชายผู้นั้นถูกมืองับเข้าไปแล้วแม่เอกความรู้สึกตอนนั้นจั่งใดตกใจร้องบ่
แม่เอก็ได้เว้าอยู่ว่าอุ้ยเห็นบ่ล่ะนั่นอันอย่าไปเฮ็ดไข่เพิ่นเพิ่นหวงไข่แม่เอก็เว้าอยู่ตกใจอยู่นะค่ะเพิ่นกัดในแขนนี่นะ
อื มค่ะ ค่ะ
กัดในแขน
ช่วงสิไหล่หัวไหล่บ่แม่เอโอ้ค่ะ
แม่นค่ะกัดในนี่ เห็นแต่แขนข้างเดียวตอนกัดนั่นนะค่ะ
ค่ะ กัดแขนข้างเดียว
แม่น
อืมค่ะบาดนี้ขอทราบบ้านเลขที่แม่เอนำแหน่
บ้านเลขที่แม่เอ71 ค่ะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่71เนาะค่ะเนาะ บาดนี้ปกตินี่คันแม่เอฝันเห็นงูจั่งซี้นี่ ตัวเลขนี่มักจะมาเป็นตัวใดแม่เอ
มีช่วงหนึ่งแม่เอฝันว่าไปใส่หมองเนาะ
ค่ะ
งูติดหมอง งูติดหมอง ก็ออกมาเลยแล้วค่ะ ออกมา90งวดนั้น
โอ
แต่ว่างูมันผัดตายบัดมันติดหมองมันตายตอนนั้นมันตายนำ
้ ค่ะ
มันก็ออก90เนาะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ในขณะที่คืนนี้ล่ะคืนที่ฝันล่าสุดฝันเห็นงูนี่งูบ่ตาย
แม่นค่ะ
ก็กัน91ไว้นำก็ดีเดะเนาะแม่เอเนาะเพราะว่างูมันบ่ตายเนาะ
แม่นค่ะ เราก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้เนาะ
ค่ะซื้อขึ้นซื้อลงไว้เนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันค่ะแม่เอเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมก็มาติดตามเป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะก็
แม่นค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแม่เอหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันเรื่องราวความฝันแนวทางให้ FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะแม่เอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่เอเนาะค่ะเนาะ906960ค่ะ แล้วก็91ค่ะท่านผู้ชมอายุของแม่เอ43ปีเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่นี่71ค่ะประจำงวดวันที่1ตุลาคมค่ะ2566ค่ะแม่เอนี่ฝันเห็นงูจงอางค่ะ ก็เห็นไข่งูนำค่ะไข่นี่มี4หน่วยแตกหน่วยหนึ่งแม่เอว่าในความฝันน่ะก็เหมือนว่ามีผู้ชายล่ะค่ะ ผู้ชายสองคนไปนำแต่ว่าบ่เห็นโตได้ยินแต่เสียงแล้วก็ตอนควัดไข่งูนั่น ก็งูจงอางก็ได้กัดแขนผู้ชายค่ะกัดแขนของผู้ชายแต่ว่าแม่เอเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเด้อค่ะสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝัน ของแม่เอเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะคันท่านผู้ชมท่านใดยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะท่านผู้ชมเนาะโชคดีกับตัวเลขของแม่เอค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ